แบบฝึกหัดหน้านี้นะครับ ให้กากบาทนะครับ ข้อ หนึ่ง ผลไม้ชนิดใดมีขนาดใหญ่สุดใน สาม ข้อนี้ Grapes องุ่น apples apple coconut มะพร้าว ใหญ่สุดคือมะพร้าวนะครับ กากบาทลงไป ข้อ สอง ผลไม้ชนิดใดมีสีม่วง banana มะอ่ากล้วย grapes องุ่น mangoes มะม่วง ตอบข้อ B ครับ grape องุ่น ข้อ สาม ผลไม้ชนิดใดมีรสเปรี้ยว A coconut มะพร้าว ข้อ B banana กล้วย C oranges ส้ม ข้อ C ครับ ข้อ สี่ I like apple ตรงกับข้อไหน ฉันชอบแอปเปิล A B หรือ C ครับ ดูหน้านะครับ ยิ้มตอบข้อ C ครับ ข้อ ห้า ครับ ภาพในข้อใดมีความหมายตรงกับคำว่า I don't like mango mangoes ฉันไม่ชอบมะม่วง A B หรือ C ครับ ตอบข้อ B ครับ ดูหน้านะครับ ข้อ หก มะละกอครับ I like an orange, banana, papayas มะละกอคือมะ papaya ตอบข้อ C ข้อ เจ็ด บิลกับทอมคุยกันบิลแบบ Do you like papayas? ทอมควรตอบว่าอะไร ข้อ A yes, I do ข้อ B yes, I am ข้อ C yes, I have ถาม do ตอบ do ตอบข้อ A ครับ ข้อ แปด Do you like strawberry? ซูตอบว่า No, I am not. No, I don't. No, I haven't. ถาม do ตอบ do ตอบข้อ B No, I don't. ข้อ เก้า ครับ มีรูปกล้วย จุดจุด I like banana ฉันชอบกล้วย แสดงว่าคุณต้องถามว่าคุณชอบอะไรใช่ไหมครับ ข้อ A What color do you like? คุณชอบสีอะไร ข้อ B What fruit do you like? คุณชอบผลไม้อะไร ข้อ C Do you like bananas? คุณชอบกล้วยหรือเปล่า ตอบข้อ B ครับ เขาถามว่าคุณชอบผลไม้อะไร ข้อ สิบ ประโยคในข้อใดถูกต้อง ข้อ A I not like grapes ข้อ B Strawberry is sweet and sour ข้อ C I don't like the green apples ข้อที่ถูกต้องนะครับ ตอบข้อ B ครับ Strawberry is sweet and sour Strawberry หวานและเปรี้ยว